บ้านสวนอมรา อัศวนนท์ หายหน้า สิบ ปีใช้ชีวิตสมถะวัย แปดสิบเจ็ด ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคืออมรา อัศวนนท์ เกิด หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ชื่อเล่นอมรา เป็นนางงามและนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เจ้าของฉายาเอลิซาเบธ เทเลอร์เมืองไทย อมราเป็นธิดาคนโตในจำนวน สาม คน ของหลวงประเจิดอักษรลักษณ์ สมโภชอัศวนนท์ กับมาดามยอเฮด ชาวฝรั่งเศส จบมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย สมรสกับพลตำรวจโทอังกูลบุรานนท์ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า มีลูกสองคนชื่ออภิชยาและอโนมา เธออาศัยอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่เนื้อที่เกือบหนึ่งไร่ ย่านนวมินทร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซึ่งแม้อายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่อดีตรองนางสาวไทยอันดับสาม สาวไทยคนแรกที่เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ยังคงมีสุขภาพแข็งแรง หุ่นดี พูดจาคล่องแคล่วไม่ติดขัด เดินเหินปกติ ดูแล้วไม่เหมือนผู้สูงวัยทั่วไป สำหรับการดูแลใบหน้า อดีตนางเอกรางวัลพระสุรสวดี นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เรื่องรักลิษยาปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ระบุว่า นอกจากการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมดีๆ พร้อมนวดหน้าทุกวัน นวดแบบตบๆแรงๆ ที่ต้องตบแรงเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงหน้า พอเสร็จเอาน้ำเย็นประคบ พอหน้าจะร้อนด้วยการตบ เหมือนกับสร้างคอลลาเจนทางธรรมชาติ จากนั้นใช้น้ำมันบำรุง แล้วนวดขึ้นนวดขึ้น ตรงไหนที่เริ่มเป็นตีนกา เอานิ้วรีดเข้าไป มันไม่หายหรอกนะ แต่ก็ดีขึ้น ผิวหน้าเลยไม่เหี่ยวมาก คุณอมรานั้นห่างหายจากการแสดงเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว หลังต้องดูแลสามี พลตำรวจโทอังกูลบุรานนท์ ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง กระทั่งเสียชีวิต ในวันว่างเธอชอบดูละคร พร้อมเปรียบเทียบวงการบันเทิงยุคก่อนกับปัจจุบันให้ฟังว่า เด็กใหม่ๆเล่นเก่งกันทั้งนั้น อาจไปเรียนการแสดงมา เขาเข้าใจบทบาทของแต่ละคน ฉากละครสมัยนี้ดีขึ้นมาก สมัยก่อนทำฉากอะไรต่ออะไรยังโบราณ สมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะละครของคุณไก่วรายุทธนี่โอ้โห เสื้อผ้าอะไรต่ออะไรสวยๆทั้งนั้นเลย แค่ดูฉากยังเพลิน บางทีเห็นเขาจัดดอกไม้อย่างนี้ก็มาจัดที่บ้านบ้าง เหมือนเป็นไอเดียให้เราเห็นว่า เออ ต้นนี้ใบนี้ทำแบบนี้สวยนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแต่ดอกไม้แพงๆ